รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ที่อุไดปูเนี่ยเป็นเมืองแบบริมทะเลสาบ บางคนเขาก็เรียกที่นี่ว่า Venice in India อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองที่แบบมีคลองมีทะเลสาบ โอ้โห ยิ่งพอมาถึงตรงมุมนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าใหญ่แค่ไหนค่ะ ดูปีกทั้งสองข้างนี่ ที่เขาบอกว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในแคว้นราชสถานนี้จริงมากเลยอ่ะ ดูข้างหลังเราสิ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบคนเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นมุมที่สวยงาม เป็น courtyard ที่แบบว่าชมวิวทั้งสองฝั่งเลยฝั่งเมืองฝั่งทะเลสาบ ซึ่งมีวิวภูเขาอยู่ข้างหลังเนาะ มาถึงแคว้นราชสถานทั้งทีนะคะ จะหยุดอยู่แค่ใจปูได้ยังไงล่ะคะ เราก็ต้องมาต่อกันที่เมืองอุไดปูค่ะ จริงๆเขามีหลายเมืองเนาะที่น่าเที่ยวของแคว้นราชสถานค่ะ ก็มีใจปูจอร์ดปูรวมถึงอุไดปูด้วย เมืองนี้เนี่ยโอ้โหเรามาหลายรอบแล้วแล้วรอบนี้รู้สึกว่าอากาศมันไม่เหมือนเดิมอ่ะอืมครั้งนี้เป็นครั้งที่มาแล้วเป็นฤดูฝนครั้งอื่นมาเป็นช่วงปีใหม่เป็นช่วงฤดูหนาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะแตกต่าง แต่ที่ยังเหมือนเดิมก็คือความโรแมนติกของอุไดปูค่ะ อันนี้คือเมืองที่เขาบอกว่าโรแมนติกที่สุดในอินเดีย อุไดปูเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมือง City of Lakes นะคะ เพราะว่าตัวเมืองเนี้ยโอบทะเลสาบพิโชล่าเอาไว้ แต่ละฝั่งก็จะแบบว่าทุกวันนี้มีความเป็นเมืองไปหมดแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าจะเกิดจะหาแบบพวกร้านรวงร้านค้าขายของหรือว่าพวกตลาดอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปฝั่งนู้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยโฮสเทลเกสต์เฮาส์ก็จะกระจายอยู่สองฝั่งแถวๆเนี้ยเนี่ยที่เห็นอยู่นี่ตั้งอย่างนี้นี่เกสต์เฮาส์ทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบพวก Luxury Hotel ต้องเดินหลบเข้าไปอีก นี่เดินหลบตีโค้งไปทางนู้นอีก เพราะว่าไม่ค่อยมี Luxury Hotel ที่จะอยู่ใกล้ๆตัวเมืองเท่าไหร่ ถ้าโรงแรมหรูๆแบบ Luxury Boutique ต้องตีโอบออกไปนอกเมืองหน่อย ซึ่งเขาก็จะเห็นวิวของทะเลสาบพิโชล่าแล้วก็ City Palace ได้แบบชัดเจนมากขึ้นเหมือนอย่างที่เดอะลีลาเนาะที่เราพักเนี่ยก็จะแบบเห็นวิวของ City Palace แบบสวยงามมาก แต่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสะพานซึ่งเขามีหลายสะพานนะคะ ที่เชื่อมสองฝั่งเขาด้วยกัน มันก็ไม่ใช่ฝั่งเมืองเก่าเมืองใหม่นะแค่จริงๆมันแบ่งเมืองแบ่งออกเป็นสองฝั่งเท่านั้นเอง ที่เนี้ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนบันไดลงมาให้ชาวบ้านน่ะเนอะแบบเอาน้ำไปใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นบันไดลงมาขั้นๆขั้นๆขั้นๆเหมือนที่ใจปูอ่ะที่เราเห็นที่เป็นแบบบ่อน้ำโบราณอะไรอย่างเงี้ย ประตูแบบนี้เนี่ยนะคะในทั่วโอทาวเนี้ยมีอยู่สิบกว่าประตูค่ะนี่อันนี้เป็นหนึ่งในสิบประตูที่คนจะสามารถเข้ามาในเมืองเก่าได้สมัยก่อนเนี่ยพี่คนนี้เขาบอกว่าถ้าหลังพระอาทิตย์ตกปุ๊บเขาจะปิดประตูเมืองเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้วก็เปิดไว้ตลอดแบบนี้ค่ะแต่ถ้าสมัยก่อนพอพระอาทิตย์ปุ๊บปิดเลยค่ะ เดินมาถึงย่านใจกลางเมืองเก่าของอุไดปูร์เนี่ยนะคะก็จะมีศาสนสถานอยู่ที่หนึ่งค่ะชื่อว่า Jagdish Temple เป็นวัดฮินดูที่สร้างตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่สิบเจ็ด สามร้อยกว่าปีเนาะเพราะว่าตัวเมืองอุไดปูร์เนี่ยอายุสี่ร้อยกว่าปีวัดนี้ก็สร้างที่หลังแต่สถาปัตยกรรมรอบๆเนี่ยน่าสนใจมากก็คือเขาแกะสลักลวดลายต่างๆได้อย่างแบบงดงามแล้วก็ประณีตมากเลยอะค่ะถ้าสำหรับคนที่ชอบพวกสถาปัตยกรรมหรือว่าชอบพวกประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมาที่นี่แหละแต่เราก็จะเห็นผู้คนที่ชาวเมืองที่มาเนาะเขาก็มาสักการะบูชามากราบไหว้กันทั้งวันเลยค่ะก็จะมีประตูทางเข้าสองทางก็คือจะเข้าทางนี้แล้วออกอีกทางหนึ่งก็ได้แต่เขาจะมีที่เก็บรองเท้าไว้ให้ทุกคนคือตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสามชั้นนะคะสามชั้นแต่ว่าเขาก็เปิดให้เข้าชมได้ทุกจุดเลยและเปิดทุกวันและไม่เก็บค่าเข้าด้วยเนาะบางที่เนี่ยพอเป็นวัดดังหน่อยก็จะเก็บค่าเข้าแล้วแต่ที่นี้เนี่ยเปิดให้ตลอดเลยค่ะที่คนจะเข้ามาดู
Thank you.
ก็ต้องบอกคึกคักเนาะตอนนี้นักท่องเที่ยวอาจจะยังกลับมาไม่ครบนะคะแต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าอุไดปูร์ตอนนี้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งร้านรวงเริ่มกลับมาเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากช่วงโควิดทุกที่ก็ปิดอยู่แล้วเนาะแต่อุไดปูร์อาจจะเป็นที่หนึ่งที่แบบว่าเป็น hotspot ของอินเดียที่ตอนนี้กลับมาอย่างถนนที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นถนนที่แบบถ้าคุณชอบช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งได้สบายๆเลยค่ะมันมีทุกอย่างจริงๆร้านเมื่อกี้ขายเอ่อเอ่อหนังสือที่เป็นปกหนังที่ใช้สำหรับหุ้มหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ painting คือสวยงามมากหรือจะเป็นเสื้อผ้า หรือจะเป็นแบบของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เน้นๆไปที่หลักๆเนี่ยสำหรับอินเดียคือเสื้อผ้าเนาะถ้าจะเที่ยวให้สนุกที่นี่นะคะที่อุไดปูร์เขาบอกว่านั่งรถตุ๊กๆเลยค่ะตุ๊กๆเป็นพาหนะหลักของที่นี่ซึ่งบอกว่าสามารถจะเรียกไปที่นู่นที่นี่ได้แล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าที่อุไดปูร์เนี่ยเป็นเมืองแบบริมทะเลสาบบางคนเขาก็เรียกที่นี่ว่าเวนิส in India อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นเมืองที่แบบมีคลองมีทะเลสาบมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างทะเลสาบพิโชล่าเนี่ยก็ไม่ใช่ทะเลสาบธรรมชาตินะคะเขาขุดไงสมัยก่อนพอเป็นเมืองแล้วแบบต้องการใช้น้ำใช่ไหมเอาไว้เก็บกักเก็บน้ำอะไรเงี้ยก็ทำเป็นทะเลสาบขึ้นมาเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยส่วนข้างหลังที่เราเห็นนี่ก็จะมีพระราชวังสองอันก็คือ จักนิวาสพาเลสกับจักมันเดียพาเลสอันนี้จักนิวาสพาเลสก็คือทุกวันนี้เป็นโรงแรมไปแล้วค่ะ เป็นทัชรู้สึกจากในกลุ่มทัชเข้ามาจักมันเดียพาเลสก็จะอยู่ถัดไป ทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะนั่งเรือล่องเรือชมช่วงแบบแดดร่มลมตกอะไรเงี้ยเขาก็มีเรือให้บริการ เพื่อที่จะล่องทะเลสาบ ชิลมากเลยค่ะ ตอนเย็นๆเนาะคนก็จะมานั่งรอดูพระอาทิตย์ตกกันตรงนี้ที่กังกาดแกตเป็นท่าน้ำค่ะ เป็นท่าน้ำอย่างเมืองในอินเดียเนี่ยถ้าเป็นเมืองริมทะเลสาบริมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นแกตเนอะเป็นท่าน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆก็จะเป็นฮาเวลี่เป็นวัดฮินดู เป็นบ้านเก่าแก่ ซึ่งแบบว่าสวยงามมากค่ะ คนก็จะมานั่งชิลกันตรงเนี้ยตอนเย็นๆ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวเมือง คือมาถ่ายรูปสวยๆ นั่งดูชิลมองทะเลสาบ sunset อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อันเนี้ยทำให้รู้เลยว่าเออที่นี่มันแบบโรแมนติกนะคนเขาก็มากันเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอย่าลืมว่าที่เนี้ยที่อุไดปูเนี่ยเขาเป็น wedding destination ของคนอินเดียด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอินเดียก็นิยมมาแต่งงานกันที่นี่ มาเป็นคู่มาฮันนีมูนมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะคะ ตอนนี้เริ่มออกเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วค่ะ ตั้งแต่เปิดประเทศ เราเป็นอีกคนนึง ตั้งแต่เดือนกันยาปีก่อนนี่ก็เที่ยวมาตลอดเหมือนกัน ทีนี้มันจะเกิดปัญหาหนึ่งค่ะ ที่หลายคนเป็น เราเองก็เป็นเหมือนกันบางทริปเนาะ คือปัญหา jet lag ค่ะ jet lag คือเวลาบางทีเดินทางข้ามโซนเวลา เอเชียนี่ไม่ค่อยเป็น ยุโรปนี่บางคนเป็นบางคนไม่เป็น แต่ถ้าไปนานเป็นเดือนเงี้ยมันก็เป็นเหมือนกันเนาะ แต่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นค่ะ jet lag หลายคนก็จะแบบ เอ๊ะพี่การแก้ปัญหา jet lag ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแนะนำแบบว่าอ๋อดื่มน้ำเยอะๆ ไปรับวิตามินดีหน่อย มันช่วยได้ หรือเวลาอยู่บนเครื่องหลีกเลี่ยง ชากาแฟแอลกอฮอล์เนี่ยก็คือเพลาๆมันก็จะช่วยได้เหมือนกัน แต่ตอนนี้มีอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยให้อาการ jet lag เนี่ยคลายลงก็คือนี่เลย เป็นเมลาโทนินค่ะ แผงหนึ่งมี สิบห้า เม็ดแบบนี้นะคะ สิบห้า เม็ดแบบนี้มันก็จะช่วยได้ กินก่อนที่เวลาที่คาดว่าจะนอน เหมือนแบบบินมาถึงกลับมาจากอเมริกาสมมตินะบินมาถึงบ้านกลับมาใช้เวลาไทยพูดง่ายๆ สมมติว่าเรา expect ว่าเราแบบโอ๊ยวันนี้ต้องนอนเที่ยงคืน แต่ถ้าไม่กินนอนไม่หลับแน่ๆ เพราะมันยังใช้เวลาอเมริกาอยู่ เราก็กิน หนึ่ง ชั่วโมงถึง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะนอน จะเคี้ยวก็ได้หรือจะกินกับน้ำก็ได้เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียว มันก็จะเริ่มเคลิ้มจะเริ่มง่วงขึ้น แล้วก็ทำให้หลับลึกหลับง่าย วันรุ่งขึ้นก็จะคืนเวลาเดิมใช้เวลาเดิมของไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยหนึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่ปัญหาของคนที่ jet lag เท่านั้นนะคะ คนที่นอนไม่หลับเรื้อรังก็เมลาโทนินช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็แม่เราเหมือนกัน อันนี้แม่เรากินนะว่ายุโรปอเมริกาเนี่ยเคลมว่าก็เหมือนเป็นสมุนไพรชนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนสูงอายุที่บ้านมีผู้สูงอายุมีคุณพ่อคุณแม่ที่หลับยากหรือตื่นง่ายหรืออะไรเงี้ยหลับไม่ลึกก็เมลาโทนินเม็ดหนึ่งนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ก็เวลากินปุ๊บเขาก็จะหลับลึกขึ้นอันนี้แม่เรา แล้วแม่เรายิ่งกว่านั้นอีก ปรากฏว่ากินไปกินมาผิวเขาใสขึ้นเมลาโทนินมันช่วยไงเหมือนแบบผิว เอ๊ะแม่ทำไมผิวชมพูผิวใสอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัวช่วยค่ะสำหรับนักเดินทางได้ค่ะ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ เข้าไปที่ Instagram Juicy Journey นะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้เป็นสินค้าเพื่อสุนทรียภาพของนักเดินทางค่ะหนึ่งแผงราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ถ้าซื้อ ห้า แผงแถม หนึ่ง แผงก็ได้ไปเลย หก แผงนะคะ แต่ว่าถ้าแผงหนึ่งก็ ห้าร้อยห้าสิบ กินวันละเม็ดนี่นะคะ
อีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสั่งซื้อได้ ไลน์มาที่ แอด KanClub ค่ะ ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทอง ร่วมกับ Go Together Travel ชวนคุณออกไปเปิดประสบการณ์สุด exotic ด้วยกันกับ สอง ทริปสุดพิเศษ หนึ่งถึงเก้า ตุลา ร่วมเดินทางสำรวจประเทศซาอุดิอาระเบีย ดินแดนงดงามที่เพิ่งเปิดโลกการท่องเที่ยวสู่สายตาชาวโลกให้เข้าไปชื่นชม จากนั้น สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด ธันวา นำเสนอทริปสุดคลาสสิกใน สอง ประเทศเก่าแก่ของโลกอย่างเลบานอนและซีเรีย สำรวจเมืองหลวงอย่างนครเบรุตและดามัสกัส รวมถึงเมืองเก่าแก่ของโลกอย่างบีบลอสและบาลเบก สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง สาม สอง หรือ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง สนับสนุนโดย Get Awaycation
มาถึงอุไดปูทั้งทีนะคะ มีที่เดียวที่แบบว่าห้ามพลาดเด็ดขาด คือไม่ว่าจะมีเวลากี่วันก็ต้องมาที่นี่ เรากำลังพูดถึงที่ City Palace ค่ะ เป็นพระราชวังที่สวยงามมาก คือถ้าเราอยู่ไม่ว่าจะโรงแรมไหนอะสถานที่เดียวที่เราจะเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือที่ City Palace เพราะว่ามันใหญ่มาก ใหญ่ขนาดที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในแคว้นราชสถานค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเรามีโอกาสเข้าไปดูข้างใน ค่าเข้านะคะ ค่าตั๋วเมื่อกี้ซื้อมาแล้วก็คนละ สามร้อยสามสิบ เดี๋ยวเราเข้าไปดูแต่ว่ามุมเนี้ยเออมันเป็นมุมที่ทางเดินเลียบทะเลสาบ ซึ่งสวยมาก โรแมนติกมากๆ ตอนเย็นถ้าพระอาทิตย์ตกนี่แบบจะสวยมาก เพราะมุมเนี้ยมันจะเห็นเป็น sunset อะไรอย่างเงี้ยก็จะสวยค่ะมุมนี้ โอ้โห ยิ่งพอมาถึงตรงมุมนี้นะคะ จะเห็นเลยว่าใหญ่แค่ไหนค่ะ ดูปีกทั้งสองข้างนี่ ที่เขาบอกว่าเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในแคว้นราชสถานนี้จริงมากเลยอะดูข้างหลังเราสิ คือด้านนี้เนี่ย เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาจากด้านนี้ คือเรามาพระราชวังนี้หลายหนแล้วนะ ไม่เคยมาทางด้านนี้ ด้านนี้เนี่ยพอเป็นที่จอดรถปุ๊บก็จะเป็นเดินเลาะเลียบตัวทะเลสาบพิโชล่าขึ้นมา แต่ถ้าด้านนี้มาจากตัวเมือง เพราะฉะนั้นพระราชวังเนี้ยโดย landscape แล้วเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวเมืองอุไดปู ส่วนฝั่งนู้นก็หันหลังให้ทะเลสาบพิโชล่า ซึ่งเวลาตอนเย็นก็จะแบบว่ามีดู sunset จากฝั่งนู้นได้แบบสวยๆเลยค่ะ โอ้โห แค่ทางขึ้นเข้ามาก็สวยแล้วค่ะ ตรงบันไดเข้ามาเป็นพระพิฆเนศอยู่ข้างหน้าเนอะ แล้วก็บันไดเข้ามาก็ตกแต่งสวยมาก พอขึ้นมาถึงก็จะเป็นเหมือน courtyard เล็กๆ ที่ประกอบไปด้วยอาคารหลายหลายส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเอ่อรูปปั้นแล้วก็ภาพของผู้ปกครองอ่าพระราชวังในยุคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาคารหลังแรกที่เราเข้ามานะคะ อันนี้เขาก็จะเหมือนเอาภาพเขียนในอดีตของพวกมหาราชา มหาราณีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในวัง คือบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาเหมือนบอกเล่าเรื่องราวผ่านภาพเขียนเหล่านี้เป็นแนวด้วยที่ที่เราบอกเอ่อเกี่ยวกับมหาราชาเนาะต้องแบบแก้ใหม่ค่ะ เพราะว่าที่ใจปูเนี่ยเขาอาจจะเรียกมหาราชา แต่ที่อุไดปูเนี่ยเขาจะเรียกมหารานะมหารานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นตั้งแต่อาณาจักรเมวาเนาะเขาก็จะใช้คำว่าเรียกกษัตริย์ว่ามหารานา ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีบอกเล่าเรื่องการรบในอดีต มีเสื้อเกราะของกษัตริย์ มีภาพของกษัตริย์ มีดาบเดิบอะไรเงี้ยรวมถึงภาพเขียนเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่แบบสงครามระหว่างกษัตริย์ในในยุคต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าต่อสู้กันอะไรเงี้ยเนาะ จะเห็นว่านี่เดินแค่ไม่กี่ห้องนะคะ ก็จะรู้แล้วว่าพระราชวังนี้ห้องหับเยอะมากๆค่ะ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสร้างด้วยหินอ่อน แล้วก็หินแกรนิต แล้วเขาก็มาแกะสลักสลักสลักตามเสาต่างๆ อย่างห้องนี้มี สิบหก เสานะคะ ก็กว้างขวางมาก แล้วก็จุดเด่นก็คือแต่ละจุดเนี่ยเขาจะทำไว้ให้เห็นไว้ให้แบบกษัตริย์เนี่ยได้มองช่องได้เห็นทะเลสาบ เห็นเมืองฝั่งนี้เห็นเมืองฝั่งนี้เห็นทะเลสาบ ซึ่งแต่ละซุ้มโค้งนี่ก็แกะสลักแบบสวยงามมากค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เหมือนเป็น courtyard ของพระราชวังอะนะคะ ก็มีตรงบริเวณสวนอยู่ตรงกลาง ซึ่งแต่ละสวนเนี่ยเขาก็จะปลูกต้นไม้เก้าต้นเจาะไว้เนี่ย แต่เขาเรียกอะไรนะทำเป็น เจาะเป็นก้อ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 นละเก้าต้น ตรงกลางก็จะเป็นเหมือนน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ทำให้สวนมีความสดชื่น มีน้ำอยู่ตรงกลางอาจจะมีน้ำพุอยู่ด้วยในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วบริเวณรอบก็จะเป็นคอลัมน์ที่แบบเป็นซุ้มโค้งประตูต่างๆ ด้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นมุมเนี้ยก็จะบอกเล่าแบบเหมือนประวัติศาสตร์ในอดีตของเอ่อ King Edward จากอังกฤษนะที่แบบมาส่งม้าสองตัวมาเป็นเหมือนแบบไม่ใช่เชิงบรรณาการอะไรอย่างเงี้ยเนอะให้กับมหารานาที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะมีเก้าอี้ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วก็มีรูปของมหารานาของในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยกระจกสี ซึ่งแบบว่าเออโดยรอบๆเนี่ยนอกจากแกะสลักแล้วกระจกสีก็สวยด้วยค่ะ รอบๆนี้เลย มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบคนเยอะมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นมุมที่สวยงาม เป็น courtyard ที่แบบว่าชมวิวทั้งสองฝั่งเลยฝั่งเมืองฝั่งทะเลสาบ ซึ่งมีวิวภูเขาอยู่ข้างหลังเนาะแต่ว่าตอนนี้เขาก็เอาภาพของพวก มหาราชาที่เป็นกิจกรรมในอดีต เช่น ออกไป hunting ออกไปล่าเสือดาว ออกไปล่าหมี หรือว่าวันหยุดที่จะนั่งเล่นชิลๆในแบบพวก terrace อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเอามาประดับไว้บนนี้ จะเห็นว่านอกจากห้องเยอะแล้วเนี่ยนะคะ รายละเอียดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือพวกกระจกสีที่เขาเอามาแต่งลวดลายต่างๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะสังเกตว่าเขามีวิธีที่จะบอกเล่าความอู้ฟู่ร่ำรวยของของวังที่นี่ด้วยการตกแต่งลายนกยูงแล้วก็ประดับด้วยกระจกสีอะไรอย่างเงี้ย สวยเลยค่ะ บางส่วนของพระราชวังเนี่ยนะคะเขาก็ทำแสดงให้เห็นถึงว่าสมัยก่อนเนี้ย มหารานาเนี่ยใช้ชีวิตยังไง อันนี้เป็นภาพเขียนของมหารานาคนแรกเนาะที่อยู่ที่นี่แล้วก็ เออข้างในก็จะเป็นห้อง ทำงานเตียงนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ที่คิดไว้อะถ้าเทียบกับหลายๆวังที่เราเคยไปมานี่โอ้โหหรูหราฟู่ฟ้าเนอะอันนี้ก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดานิดนึงอะไรเงี้ยหมายถึงว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเขาอะไรเงี้ยค่ะ มาถึงมุมนี้นะคะ เป็นมุมที่ทุกคนถ่ายรูปกันอร่ามมาก เพราะว่าจะเห็นว่า background ข้างหลังสวยเห็นไหมคะเขาก็ตกแต่งแบบว่าลงรักปักทุกอย่าง แต่จุดที่น่าสนใจอยู่ที่นู่นค่ะ เป็นเอ่อเขาเรียก Golden Spire หรือว่า Garage อันนี้มันเป็นสัญลักษณ์ที่เขาอยากจะโชว์ให้เห็นว่าเขาเป็นอิสระจากการปกครองของต่างชาติค่ะ นี่นกยูงนะคะที่เราก็ตามหาไงเพราะเขาบอกว่าสัญลักษณ์ความที่แสดงความอู้ฟู่ความร่ำรวยของพระราชวังแห่งนี้เนี่ยคือนกยูงอันนี้เขาใช้แบบเป็นเหมือนแบบสัญลักษณ์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดจะเยอะมากสำหรับนกยูงนะเราจริงๆไม่ได้มีเฉพาะตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั่วไปอาจจะเป็นกระจกสีหรือว่า painting หรืออะไรเงี้ยเยอะแยะเลย ห้องนี้นะคะก็คือเดินมาตามทางเรื่อยๆคือการเที่ยวในพิพิธภัณฑ์เนี้ยมัน มีเขาเรียกว่าในพาเลสเนี่ยเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ลืมบอกไป ก็จะมีห้องหับเยอะมากแต่ห้องที่เดินไหลมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นการเขาเรียกอะไรอะเก็บพวกเครื่องถ้วยชามรามไหที่ใช้ในอดีตหม้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มไปหมดเลย บอกแล้วว่าห้องหับเขามีเยอะจริงๆค่ะอย่างห้องนี้เนี่ยก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่เพราะอันนี้เป็นพระราชวังฤดูหนาวเนาะก็เวลาหนาวปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมานั่งผิงไฟกันห้องนี้รวมกันคุยพูดคุยนั่งจิบชาอะไรอย่างนี้ก็เหมือนนั่งเล่นแหละเป็นห้องนั่งเล่นแต่ว่ามีเตาผิงไฟ บางส่วนของพระราชวังนะคะเขาก็ยังอยู่ระหว่างการปรับปรุงค่ะอย่างอันนี้ก็จะเห็นเค้าโครงเดิมเพราะอย่างที่บอกไปเนาะที่นี่สี่ร้อยกว่าปีแล้วนะคะเราก็ยังเห็นเค้าโครงของภาพ painting บนผนังในอดีตอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันเขาก็กำลังบูรณะอยู่ภาพช้างภาพอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่เต็มไปหมดเลยกระจกสีซุ้มโค้งต่างๆนานาเนี่ยอีกหน่อยต้องสวยเหมือนกันตรงนี้ ตรงตู้โชว์นี้นะคะเขาก็จะเหมือนกับแบบบอกให้เห็นการก่อสร้างสี่เฟสในช่วงเฟสต่างๆไล่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ เราก็จะเห็นว่ามันค่อยๆงอกขึ้นเรื่อยๆงอกขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงเฟสที่สี่เนี่ยนะคะเนี่ยช่วงเต็มไปหมดแล้วตรงนี้ แน่นไปหมดเลยคืออันนี้เป็นด้านหน้าพระราชวังที่ตอนเราเข้ามานะเราก็จะเห็นเลยตรงนี้ฝั่งนี้เป็นทางเดินเลียบทะเลสาบที่เราเข้ามาจากด้านนู้น ใหญ่มาก ยังไม่หมดเลยค่ะเพราะว่าพอออกมาจากห้องนู้นน่ะก็จะมีพวกประติมากรรมรูปปั้นที่พบในยุคต่างๆตั้งแต่ศตวรรษที่เจ็ดศตวรรษที่แปดถึงสิบอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นรูปปั้นต่างๆที่เจอในในแถบราชสถาน ไม่ใช่แค่พวกงานประติมากรรมงานปั้นแล้วก็ภาพอะไรต่างๆนะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกเครื่องดนตรีเก่าแก่ที่ค้นพบมาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ รวมทั้งมาใช้ในพระราชวังแห่งนี้ด้วยค่ะเข้ามาดู โอ้ยยังไม่หมดง่ายๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโถงที่เป็นเหมือนแกลเลอรี่เลยค่ะโชว์ภาพเขียน painting มุมต่างๆของพระราชวังที่แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีศิลปินรุ่นต่างๆยุคต่างๆวาดเอาไว้อะไรเงี้ยแล้วเขาเอามาติดโชว์ทำให้เห็นรายละเอียดเข้าไปใหญ่เลยว่าวังพระราชวังแห่งนี้นี่แบบเลอค่าจริงๆค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเดินมาถึงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าอันนี้เป็นผู้ปกครองคนปัจจุบันที่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในวังแห่งนี้คือเขาเหมือนแบบความที่วังใหญ่มากอะเนอะเขาก็แบบจัดสรรพื้นที่บางส่วนอะที่ครอบครัวของมหารานาเนี่ยยังอยู่อันนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี่คนปัจจุบันอายุเจ็ดสิบกว่า ก็เนี่ยยังอยู่กับครอบครัวนี่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้วค่ะ
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการทำงาน และเต็มที่กับการใช้ชีวิต ผมสนุกกับความท้าทายใหม่ๆเสมอ แล้วไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ แข็งแรงแค่ไหนก็เจ็บป่วยได้ ที่สำคัญต้องไม่เป็นภาระกับใคร หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
บ่ายๆแบบนี้นี่นะคะ ได้กาแฟรสชาติกลมกล่อม หอมๆนี่เป็นอะไรที่เลิศมากเลยค่ะ แต่วันนี้คอกาแฟต้องฟังค่ะ เพราะว่าเรามีกาแฟที่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนรักสุขภาพค่ะ นี่เลย เอ บี Coffee ค่ะ ซองนี้นี่ที่เห็นอยู่นี่นี่แบบโอ้โห อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อะไรไม่ดีเท่าในนี้เนี่ยรวมเอาพวกวัตถุดิบที่คัดเกรดพรีเมียมมากกว่า สามสิบ ชนิดค่ะ รวมอยู่ในนี้ เป็นต้นว่าส่วนผสมของรังนกแท้จากไต้หวัน คอลลาเจนไดเปปไทด์จากญี่ปุ่น มีส่วนผสมอีกเยอะเลยค่ะ ที่ช่วยบำรุงข้อต่อกระดูกผิวพรรณผมเผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าอร่อยด้วยดีด้วยเนาะ ไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนแน่นอนค่ะ เอ บี Coffee กาแฟทางเลือกใหม่เพื่อคนรักสุขภาพค่ะ
ทอล์คเรื่องเที่ยวกับกาญจนาหงษ์ทอง ร่วมกับ Get Awaycation ชวนคุณออกเดินทางไปล่าแสงเหนือกันที่ประเทศฟินแลนด์เคาะประตูบ้านซานตาคลอส พร้อมตะลุยกิจกรรมสุดฟิน อินกับชีวิตแบบแลปแลนด์ ออกเดินทาง หนึ่งถึงแปด ธันวานี้ และทริปสุดพิเศษ ฉลองปีใหม่ที่ปลายทางแห่งสีสันอย่างโมร็อกโก ท่องนครสีฟ้าเชฟชาเวนและเมืองเจ้าเสน่ห์อย่างมาราเคช และร่วมฉลองคืนข้ามปีกลางทะเลทรายซาฮาราออกเดินทาง ยี่สิบแปด ธันวาถึง แปด มกรา สอบถามเพิ่มเติมที่ Get Awaycation โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สนับสนุนโดย GoPro Thailand by Mentagram
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นอุไดปูรอบที่น่าจะรอบที่สี่นะอันนี้ แต่ก็ยังเป็นเมืองที่โรแมนติกเสมอเลยค่ะสำหรับเมืองนี้เนาะ เป็นเมืองที่แม้กระทั่งคนอินเดียเองเนี่ยเขามากันเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เต็มไปหมดเลยค่ะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติเราจะมาเนาะสำหรับคนไทยค่ะ ก็บินตรงเข้ามาทางใจปูได้เลยค่ะ จากใจปู ถ้าจะนั่งรถต่อก็ได้ มีเมืองที่แวะเที่ยวระหว่างทางค่ะ ใช้เวลา หกเจ็ด ชั่วโมงนั่งรถ แต่ถ้าบินไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ประมาณ ห้าสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย ก็จากใจปูมาถึงอุไดปูมีบินตรง ไม่ทุกวันอาจจะมีวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ต้องวางแผนให้ดีตรงนี้เนาะ แต่ถ้าบินตรงปุ๊บก็มาเที่ยวได้เลย สบายๆเลยค่ะ แล้ว รอบๆนี้มีที่พักให้เลือกหลากหลายเลยจะแบบโฮสเทลเกสต์เฮาส์หรือไปยันแบบหรูหราห้าดาวแบบเดอะลีลาพาเลสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีให้เลือกหมดเลย มีให้เลือกหลาย choice มาก เรียกว่ารับได้ทุกแบบจะเลือกพักริมทะเลสาบ หรือจะพักในเมือง ก็มีให้เลือกหมดเลยค่ะ อย่างของเรานี่เราก็เอ่อพักที่เดอะลีลาด้วยเนาะก็เป็นโรงแรมที่สวยเป็นแบรนด์เป็นแบรนด์อินเดียที่แบบว่าประณีตมีรายละเอียดมี detail เยอะ มีห้องให้เลือกพักเยอะ แต่ถ้าว่าเอออยากจะประหยัดหน่อยข้ามฝั่งมาพักใกล้ๆแถว City Palace เนี่ยค่ะ ก็จะมีที่พักเยอะเลย พูดถึง City Palace นี่ก็แบบมาแล้วต้องไปเนอะที่นี่ เอาเป็นว่าก็เชิญชวนทุกคนนะคะ ลองมาถ้ามาถึงแควราชสถาน เอาเป็นว่าถ้ามาถึงนี่ก็ลองเลยมาเที่ยวอุไดปูดูแล้วคุณจะรู้ว่าเมืองโรแมนต์ในดินแดนโรตีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ GoPro Thailand by Mentagram True Move H ไม่พลาดทุกการสื่อสารค่ะ เอ บี Coffee กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ